สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทรายนะคะ คุณครูทรายจะพาเด็กๆ ไปฝึกหัดอ่านภาษาไทยกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านสระในสระอิและสระอีกันค่ะเด็กๆ สระที่เด็กๆเห็นนะคะ เรียกว่าสระอิไม่มีหางนะคะ เราจะมาผสมคำกันนะคะเด็กๆ มิ มออิมิ จิ จออิจิ ดิ ดออิดิ ติ ตออิติ พิ ผออิพิ บิ บออิบิ สิ สออิสิ ลิ ลออิลิ ต่อไปนะคะจะเป็นคำสองคำรวมกันแล้วมีความหมายนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสองคำให้เด็กๆพูดสองครั้งนะคะ บิดา บิดา บออิบิ ดออาดา บิดา บิดา ต่อไปนะคะ หิน หออินอหิน หออินอหิน ดิน ดออินอดิน ดออินอดิน ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ลิง ลออิงอลิง ลออิงอลิง เวลาที่เด็กๆอ่านนะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ไม่อ่านอยู่ในลำคอนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ นาฬิกา นาฬิกา นออานา ลออิลิ กออากา นาฬิกา นาฬิกา ชิงช้า ชิงช้า ชออิงอชิง ชออาชาไม่โทช้า ชิงช้า ชิงช้า ก้อนหิน ก้อนหิน กออนอกรไม่โทก้อน หออินอหิน ก้อนหิน ก้อนหิน 10 นิ้ว 10 นิ้ว สออิบอสิบ นออิวอนิ้วไม่โทนิ้ว 10 นิ้ว 10 นิ้ว หิวข้าว หิวข้าว หออิวอหิว ขออาวอขาไม่โทข้าว หิวข้าว หิวข้าว มะลิ มะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ มะลิ เรามาอ่านทบทวนกันอีกครั้งนะคะ นาฬิกา นาฬิกา ชิงช้า ชิงช้า ก้อนหิน ก้อนหิน 10 นิ้ว 10 นิ้ว หิวข้าว หิวข้าว มะลิ มะลิ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ กับการสะกดสระอีกับพยัญชนะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสระอีมีหางขึ้น1ขีดนะคะเด็กๆมี มออีมี จี จออีจี ดี ดออีดี ตี ตออีตี ผี ผออีผี บี บออีบี สี สออีสี ลี ลออีลี ต่อไปนะคะ ฝาชี ฝาชี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ฝาชี รูปภาพถัดไปนะคะ มีด มออีดอมีด มีด มออีดอมีด ลีด ลออีดอลีด ลีด ลออีดอรีด คำต่อไปนะคะ คีบ คออีบอคีบ คีบ คออีบอคีบ ต่อไปนะคะจะเป็นคำสองคำนะคะ แล้วก็มีคำเดียวด้วยไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองผสมกันนะคะ อีกา อีกา ออีอี กอากา อีกา อีกา จีน จออีนอจีน ปีน ปออีนอปีน ปีก ปออีกอปีก ฉีก ชออีกอฉีก ถีบ ถออีบอถีบ ขีด ขออีดอขีด ฉีด ชออีดอฉีด หีบ หออีบอหีบ เรามาอ่านทบทวนกันอีกครั้งนะคะ อีกา อีกา จีน ปีน ปีก ฉีก ถีบ ขีด ฉีด หีบค่ะ คุณครูนะคะก็มีการบ้านมาให้เด็กๆนะคะ ได้ไปฝึกอ่านกันนะคะ ในหนังสืออ่านเก่งพูดดีค่ะ หน้า 12 กับหน้า 26 นะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ หน้า 19 ถึง 31 นะคะ ตั้งใจทำให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆคุณครูจะรอชมกันอยู่นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ